พี่จิมเริ่มแล้วครับเสริมหล่อเสริมสวย ถ้าพร้อมแล้วผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
สบายมาก นั่นสระอา สระอามาอีกแล้ว
อย่างนี้ดีครับพี่จิ้มครับอย่างนี้ถูกทางแล้ว
นั่นไม่เอก นั่นอะไรอ่ะ หาหนอนหนูมาแล้วโอ้โหสระอาอะไรกันนักหนาโอ้ยสระเอมา
ถ้าทราบกดตอบนะฮะ
ตา
อย่าให้ขึ้นครบนะครับ พี่จิมกดแล้วนะครับตอบว่า
อะไรเปลี่ยน
มีคำนี้มีคำนี้
พี่จิมตอบครับเดี๋ยวเวลาหมดครับ
มีดามีหน้ามีเปลี่ยนดาอะไรครับ
ดาหน้า
ใครพี่อยู่ในวงการอะไร
ดาราหน้าเปลี่ยน
ดาราหน้าเปลี่ยนพี่จิมตอบแล้วนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ตอนนี้พี่จิมเหลือเวลาอีก26วินาทีนะฮะกับอีก2คำนะครับ
เฮ้ยมันไม่พอ พี่ขอซื้อเพิ่มได้ไหม
อันนี้มันเรียกว่า
พี่ขอโทรไปต่อชั่วโมงได้ไหมต่ออ๋อได้
ได้เลยครับเดี๋ยวผมต่อสายให้ครับ
พี่เคยทำไหม
นิสัยเสียมาก พูดออกไปเดี๋ยวเมียก็จับได้ที่บ้าน มันก็อย่างนี้แหละ
เมียไม่รู้หรอกเพราะว่าบอกว่าไปบ้านพี่เอก
บ้านพี่เอกแต่แป้งที่มึงทาไม่ใช่บ้านกูแน่อย่างนั้นน่ะ
พร้อมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
หมอม้า ไม่โทร สระแอ
แปลเยอะมากครับ
หน้าแน่เลย
เอาให้ชัวร์แล้วกดครับ
กดเลยกดเลยกดเลย
กดแล้วครับพี่จิมตอบว่า
อ๋อ น้ำดิน้ำ
มีคำนี้ครับมีคำนี้ครับ
ความสวยความหล่อ
เดี๋ยวหมดเวลาแล้วครับพี่จิมครับตอบครับ
อ่านหน้า
ชวีวัน
แร่
พี่จิมครับเดี๋ยวหมดเวลาครับพี่
ชวีวัน
อานาแร่
ที่พี่พูดมาถูกแล้ว
พี่จิมครับตอบครับ
เมื่อกี้ได้กันใช้เลย
เอาน้ำ
หมดเวลาฮะ
อาบน้ำแร่แช่น้ำนม กูซาบอกชวีวันไปแล้วชวีวันดำเนินโอ้ละนอ
อาบน้ำแร่แช่น้ำนมเนี่ยนะ เอกอยู่เฉยเลยเดี๋ยวจัดการเองที่เหลือ
4 วิ
เอาเถอะ แค่อ้าปากแม่งก็หมดเวลาแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วผมขอคำปริศนาครับ4วินาทีของพี่ครับอักษรมาครับ
เสริมสวยเสริมหล่อนะเสริมหล่อเสริมสวยออ่างสอเสือ สระอึ
หมดแล้ว
นี่เวลากูหมดแล้ว
หมดแล้ว
ใช่
เวลาหมดไปเท่าไหร่ล่ะหันไปเพื่อนทำหน้าเซ็งๆอ่ะ
ตอบครับพี่เดี๋ยวหมดเวลาครับ
ออ่างกับสอเสือสระอึ
เดี๋ยวหมดเวลานะครับพี่
กินอาหารเส
มีคำที่พี่พูดมีคำที่พี่พูดคำสุดท้ายที่พี่พูดมีนะครับ
กินนะ กินอาหารเสริม
หมดเวลานะครับพี่ไฮพี่ยิ่งยงทราบไหมครับ
มันเป็นเรื่อง
คำนี้
เสริมอึม
เสริมอึม เสริมอึมมีครับ
คำหลังมีคำว่าเสริมอึมครับคำหลัง
เขาเรียกอะไรไปอะไร
ไปเสริมหน้าอก
ไป
มีคำว่าหน้าอกพอมีหน้าอกอยู่แล้วอยากจะเพิ่มให้มันขึ้นเขาเรียกว่า
ภาษาอังกฤษ
อัพหน้าอกให้อึม
อัพอก
อัพอกอึม
เสริมอึม
เสริม
อัพอกเสริมอึมนี่
โอ้ไม่ได้มีอยู่ในหัวสมองเลยเนี่ย
คำมันจะห่างไกลจากพี่
อันนี้กูเห็นใจเพื่อนเพราะเพื่อนไม่เคยไปเจอแบบนี้ไง
ครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.